สวยครับ อันนี้จะมีอะไรขึ้นมาหรือเปล่าอุ้ยถ่ายรูป ถ่ายรูป อุ้ย อุ้ยน่ารัก อุ้ย อุ้ยน่ารัก อุ้ยชอบชอบ อะไรอ่ะ ขออีกรอบได้ปะ
สวัสดีพ่อมดแม่มดและเหล่ามักเกิลทุกท่านนะครับ ผมAzzarAZakurAอยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened เช่นเคยนะครับ
ใครนะฮะอยากจะมีท่าน่ารักแบบนี้กับเพื่อนของเรานะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยว่าเราจะทำยังไงกันได้บ้างนะครับ Let's go ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆมาคลิกที่กระเป๋าเป้ของเราก่อนนะครับ หรือกดตัว C ปึ้งนะฮะแล้วเราเนี่ยไปที่ความสำเร็จนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ชีวิตในรั้วโรงเรียนนะครับ ตัวนี้ ปึ้ง แล้วเราจะเห็นรูปที่เป็นเหมือนกับว่าแท็กมือกันอย่างนี้นะครับเนี่ย this picture นะครับเซียนเข้าสังคม ให้เราเนี่ยมาดูว่า quest เนี่ยเราเราปลดล็อกแล้วหรือยังนะครับ โดยการที่จะปลดล็อกเนี่ยเราจะต้องมีค่านะครับมีตราใจเดียวกันกับเพื่อนเนี่ยถึงขั้นที่ เจ็ด ก่อนนะครับเออไปเพิ่มความสัมพันธ์ก่อนนะครับแล้วเราจะปลดล็อก photobook นะครับชื่อว่าสัญญามิตรภาพนั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้หน้าตาแบบนี้เขียวๆนะครับ เราจะได้มาได้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาคลิกนะครับที่รายชื่อเพื่อนของเราเนี่ยนะฮะเพื่อจะดูว่าความสัมพันธ์เนี่ย ติดไฟกันไปแล้วเท่าไหร่นะครับ เมื่อดูตรงนี้แล้วให้เราคลิกตรงนี้เลยตรงกลางนี่นะฮะเนี่ยปึ้งรูปไฟนะครับ มาดูว่าโดยการเพิ่มค่าเนี่ยเราก็มาดูตารางตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง เพิ่มไปกี่คะแนนนะครับ อย่างแรกเลยก็เนี่ยบาทต้องห้ามการดวลการเต้นรำท้าทายสมาคมนะครับ เกมบันเทิงโหมดบันเทิงอะไรเงี้ยเข้าชั้นเรียนนะครับ จะได้อย่างรอบละห้าคะแนนนะครับ แล้วก็ถ้าตอบโต้เนี่ยเอ่ออะไรนะ ของผู้พิเศษ อันนี้จะได้ทีละสองนะครับ การพูดคุยส่งสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยครับจะศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ ก็คือ ช่วงแรกๆอาจจะเพิ่ม แต่ว่าพอส่งไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะแบบไม่มีคะแนนให้นะครับ ส่วนการส่งของขวัญก็จะได้เยอะนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเจ้านกกระเรียนนะฮะหรือว่าอมยิ้มให้เราเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ หรือว่าการส่งของขวัญฟรีนะครับเออพวกแบบว่าจานอาหารที่เราสร้างให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้ทีละสิบแต้มแล้วก็ของขวัญตรา อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ต้องต้องรอดูนะครับ โดยคะแนนเนี่ยผมจะแนะนำวิธีที่ให้ได้เร็วแล้วกันนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะนัดเพื่อนมาแบบให้อยู่ใกล้กันนะครับ ให้เราเนี่ยกับเพื่อนมาอยู่ใกล้กันนะครับ แล้วก็ทำตามนี้เลยนะฮะเนี่ยให้เราเนี่ยส่งคนนึงส่งสติกเกอร์นะครับไปเรื่อยๆ แล้วอีกคนนึงให้ไปที่คละ ที่ action เนี่ยรูปแท็กแท็กมือไม่ใช่รูปที่ยืนข้างกันนะครับ แล้วก็คำว่าส่งดอกไม้อันนี้นะครับ ให้คลิกไปเรื่อยๆเลยนะครับเราก็จะได้คะแนนเรื่อยๆทำจนกว่าจะได้ ห้าร้อย นะครับ ให้ทำจนกว่าแต้มรายสัปดาห์ของเราจะขึ้น ห้าร้อยทับห้าร้อย นะครับ อันนี้ก็คือจะถึงข้อจำกัดรายสัปดาห์แล้วนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดรายสัปดาห์นี้ เอ่อก็สามารถที่จะเพิ่มคะแนนได้ด้วยการส่งของขวัญให้เพื่อนนะครับ จะเพิ่มมันแบบว่าเป็นพันพันห้าอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ เราเนี่ยจะต้องไปซื้อของขวัญก่อนนะครับอ่ะตอนนี้นะครับก็นอกจากอมยิ้มนะครับที่นอกจากอมยิ้มนะครับที่เพิ่มแต้มได้ถึง สองร้อย แล้วเนี่ยเรายังมีกระเรียนนะครับที่เขาเปิดขายตอนนี้ในราคา ห้าร้อยยี่สิบ นะครับหินดาวด้วยกันเนาะโดยจะมีทั้งสีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะครับโดยเขาจะบอกอธิบายว่าเมื่อส่งให้เพื่อนเนี่ยนะครับต่อเนื่องจะเกิดเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ ก็คือไอ้คำว่าต่อเนื่องของเขาก็คือว่าเราส่งให้เพื่อน แล้วก็เพื่อนคนนั้นน่ะจะต้องส่งให้เรากลับมาด้วยนะครับมันถึงจะเกิดเอฟเฟกต์เนี่ยขึ้นคู่กันนะครับตามตัวอย่างที่ผมเนี่ยได้แปะเอาไว้ด้านข้างตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเจ้าของเจ้าของคลิปเนาะก็คือจะเป็นแบบตัวอย่างให้ชาวช่องดูละกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อ <laughs> เนี่ยเออเพราะว่าผมจะเก็บหินดาวไว้เติมชุดสุ่มในสุ่มนั่นเองนะครับประมาณนี้เมื่อเรานะครับปลดล็อกความสำเร็จได้เจ้า photobook มาแล้วเนี่ยนะครับให้เราออกมาที่เป้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเราเนี่ยจะต้องมาคลิกที่นี่เนาะรูปสัญญามิตรภาพนะครับเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำการผูกพันธมิตรก่อนนะครับ โดยพันธมิตรที่เราจะผูกเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องมีค่าความสัมพันธ์เนี่ยระดับเจ็ดนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมีกับเราก็ได้นะครับเขาจะไปมีสัมพันธ์กับคนอื่นให้ถึงระดับเจ็ดเนี่ยแล้วเขามี photobook เหมือนกันเขาก็สามารถที่จะเชื่อมกับเราได้นะครับแต่ว่าใครจะเชื่อมกับเราล่ะเออเพราะว่าเขาไม่ได้ผูกเขาไม่ได้ทำสัมพันธ์กับเราอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับน้องเอ่อ Little Wizard เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่ามีสัมพันธ์อะไรกับผมนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะเชื่อมกันได้เพราะอะไรเพราะว่าเขามีความสัมพันธ์กับคนอื่นมาแล้วเนี่ยถึงเลเวลเจ็ดเนาะและยังไม่ได้ผูก photobook กับใครเนี่ยเราก็ชวนได้แต่อันนี้ผมจะไม่ได้ชวน นะครับประมาณนี้คร่าวๆเนาะและทีนี้เนี่ยหน้าต่างหน้าตาเวลาเราโดนเพื่อนชวนก็จะประมาณนี้จะขึ้นที่ขอบนะครับด้านซ้ายมือเหมือนเวลาเพื่อนชวนลง rank อะไรนี่แหละนะครับแต่ว่าทีนี้ผมจะเป็นคนชวนเพื่อนผมจะเป็นหัวหน้ากลุ่มนี้นะครับก็โดยการเราเนี่ยจะตั้ง เริ่มเข้ามาแรกๆเนี่ยเราจะมีนะครับเชื่อมได้ได้แค่คนเดียวก่อน แต่ทีนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบได้ตั้งแต่ สามถึงสี่ คนนะครับ แล้วแต่แล้วแต่สะดวกเรานะครับ ก็ต้องนึกดีๆว่าเราจะจะแบบว่าผูกสัมพันธ์กับกี่คนนะครับ เพราะว่าเมื่อเราสมมุติเราตั้งไปแล้ว สี่ คนนะครับ แล้วอยู่ๆเราจะเอาออกคนหนึ่งเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าทีมที่ตั้งไปแล้วเนี่ย ก็จะสมาชิกลดลงเหลือ สาม แล้วไม่สามารถเพิ่มได้อีกนะครับนึกออกไหมคือถ้าเราตั้งไป สี่ แล้วเราเอาเราหามีคนออกไปหนึ่งนะครับ เราจะเหลือแค่ สาม ไปถาวรเลยนะครับ นอกจากว่าถ้าอยากตั้งเป็น สี่ ใหม่อีกครั้งนะครับ ให้เราเนี่ยออกให้หมดทุกคนแล้วรอ refresh ทั้งหมดนะครับสี่เอ่อยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ รอ refresh ทั้งหมดยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกัน ก็สามารถที่จะผูกสัมพันธ์ใหม่ได้นะครับ อืม แต่ว่าก็ต้องทำ quest อะไรใหม่กันแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ โดยกติกาคำอธิบายเนี่ยให้เพื่อนๆคลิกที่รูปเครื่องหมาย question mark ด้านบนตรงนี้ได้เลย ตอนแรกนะครับ photobook เราจะเป็นรูปแบบโล่งๆนะครับ เขาจะมีให้เราทำภารกิจก็คือ หนึ่งเลยเราจะต้องไปถ่ายรูป group shot นะครับ เมื่อถ่ายแล้วเนี่ยเอ่อมันจะยังไม่สามารถเปลี่ยนได้นิดนึงนะครับ ให้เราเนี่ยทำ quest ภารกิจที่ สอง ที่ สาม ไปก่อน แล้วเราถึงจะเมื่อเราสำเร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปนะครับ ตรงนี้ได้เลยว่าแบบจะเป็นรูปเดี่ยวรูปกลุ่มอะไรก็ได้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับ และทีนี้เนี่ย number นี่คือเลขของกลุ่มเราว่าเราเนี่ยมี photo album ตัวเนี้ยนะครับ เป็นลำดับที่เท่าไหร่ในเกมนะอย่างทีมของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ลำดับ สองร้อยยี่สิบหก นั่นเองนะครับ ก็ช้าแล้วนะ <laughs> เออนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับเออเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยข้อพิเศษเลยก็คือเมื่อเราเนี่ยมีเพื่อนแล้วใช่ไหมครับ ตั้งตั้งเป็นเอ่อมีมิตรภาพกันแล้วเนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะ warp ไปหาเพื่อนนะครับที่ออนไลน์อยู่นะครับ ย้ำนะครับก็คือเพื่อนเราจะต้องออนไลน์อยู่นะครับเนี่ยมันจะขึ้นว่าออนไลน์ออฟไลน์อะไรเงี้ย เราสามารถที่จะ warp ไปหาเพื่อนได้เลยนะครับ ตามตัวอย่างที่ผมทำให้ดูตามนี้เลยอ่ะเพื่อนนะครับ เพื่อนตอนนี้อยู่ในฮอกมิส warp อย่างรวดเร็วหุยไปแล้ว นี่ แผนที่ตัวป่วน เฮ้ย นี่มันร้านน้ำชา ไอ้ร้านไอ้นี่นี่ เฮ้ย มันไม่มี cooldown ด้วยอะเฮ้ย เลิศอะเฮ้ย กลับมาที่เดิมแล้ว อ๋อ อ่านี่นะฮะก็คือข้อดีของการวาร์ปไปหาเพื่อนเลยเนี่ยก็คือเราเนี่ยหมั่นไส้คนไหนเราก็จะได้ปานี่ปาควันใส่ไปเลยทุกคนจึงๆเร็วๆนะแบบเนเน่ไปไหนคือฉันเจอตัวแน่นอน และทีนี้เนี่ยเราเราจะมาเปลี่ยนท่าทางนะครับคลิกที่เด็กของเราก่อนนะจัดการนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนตรงท่าทางคู่นะครับเนี่ยเออสัญญามิตรภาพพิเศษนะครับก็จะเป็นท่าคู่ของเพื่อนเรานะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมตั้งค่าเรียบร้อยและทีนี้เดี๋ยวเราจะลองไป PVP กันดูว่าเอ้ย เวลาชนะเนี่ยท่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับไปดูกันเลย let's go โดยท่าทางเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตั้งทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าใครคนนึงไม่ตั้งเนี่ยท่าก็จะไม่ขึ้นแบบนี้เลยครับอันนี้จะเป็นแต้มนะครับ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด แต้มแบบว่าเริ่มต้นก่อนที่จะสู้นะครับสุรตุล
คุณอ่าน เจออะไรเนี่ย
สุรตุล นี่ท่าคู่เออ
เรามาถ่ายท่า
มาให้ดูท่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะแพ้อย่างสมเกียรติ
A few moments later.
หลังจากที่เราพ่ายแพ้นะครับเรามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่โดนหักแต้ม PVP นะครับเนื่องจากการคุ้มครองของสัญญามิตรภาพนะครับสามารถใช้ได้วันละสองครั้งนะครับอันนี้แต่ว่าถ้าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้ท่านี้เลยนะครับ สวยครับอันนี้จะมีอะไรขึ้นมาหรือเปล่าอุ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปอุ้ยอุ้ยน่ารัก อุ้ย อุ้ยน่ารัก อุ้ยชอบชอบ อะไรอ่ะขออีกรอบได้ปะ ท่าจะขึ้นไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย น่ารักอ่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสมุดที่ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับความรู้แล้วก็นะครับไปทำนะครับ photobook กับเพื่อนเราเนี่ยจับกลุ่มกันไปเลยนะครับสี่คนเนี่ยนะฮะจะได้มีแบบ feature แบบเจ๋งๆแบบนี้ในเกมนะฮะเออวันนี้ผมAzzarAZakurAก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย